คอลัมน์คันปากโดย ช่างสงสัย เจ๊แจ๋นยังอยู่ แรงกระเพื่อมหลังปรับครม.หลายคนออกอาการไม่พอใจ หรือหายหน้าเพื่อรักษาแผลใจ เพราะเจ็บปวดจากการถูกปรับออกทั้งที่ทำงานเพียง 7 เดือน ยังไม่ได้ใช้งบประมาณปี 67 หนึ่งในนั้นคาดว่าต้องมีเจ๊แจ๋นพวงเพ็ชร ชุนละเอียด อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายก หลังถูกปรับออกคาดว่าคงช้ำใจหนัก เพราะก่อนหน้าก็ขอโอกาสพิสูจน์ตัวเอง แต่นายกก็ไม่ฟัง มีกระแสระบุว่าผลงานไม่เป็นตามเป้า ทั้งที่พวงเพ็ชรแถลงจับบุหรี่ไฟฟ้าทุกวัน แถมยังปรับคนเพื่อไทยเข้าไป 3 คน นั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายก เรียกว่าแน่นเป็นปลากระป๋อง แบ่งทำหน้าที่ คนหนึ่งด้านกฎหมาย คนหนึ่งด้านการเงิน และอีกคนสร้างภาพลักษณ์ให้รัฐบาล ก่อนหน้านี้นายกให้ตำแหน่งปลอบใจเจ๊แจ๋น ไปนั่งเป็นที่ปรึกษาของนายก และที่ทำงานไว้รองรับ แต่มาดามกทม.ไม่เอา เพราะอาจรู้สึกว่าในสมัยเป็นรัฐมนตรียังไม่ค่อยเรียกใช้งาน และลดเกรดมานั่งที่ปรึกษาจะเลือกใช้หรือ ความไม่พอใจนี้รู้ถึงหูอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พยายามเป็นกาวใจลดความขัดแย้ง โดยการสยบดราม่าโพสต์ลงรูปคู่กับมาดามแจ๋นในสตอรี่ไอจีส่วนตัว พร้อมแคปชั่น รักเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้ป้าแจ๋นหน้าผมเต็มมากค่ะ ต่อมาอุ๊งอิ๊งเซ็นคำสั่งแต่งตั้งที่ปรึกษาคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบการดำเนินงานของสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร เพิ่มบุคคลผู้มีรายชื่อต่อไปนี้ เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการประกอบด้วย 1 รองศาสตราจารย์ชูศักดิ์สิรินิล ที่ปรึกษาคณะกรรมการ 2 นายภูมิธรรมเวชยชัย ที่ปรึกษาคณะกรรมการ 3 นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลี ที่ปรึกษาคณะกรรมการ และ 4 นางพวงเพ็ชร ที่ปรึกษาคณะกรรมการ เมื่อดูชื่อชั้นของที่ปรึกษาเป็นระดับผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคเพื่อไทย ถือว่าลูกสาวนายใหญ่ให้ราคามาดามแจ๋น ล่าสุดยังไปโผล่ร้านเยี่ยมใต้ เซาท์คุซีน จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นร้านอาหารของนายณัฐวุฒิใสยเกื้อ และร่วมรับประทานอาหารค่ำกับทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี และแกนนำพรรคเพื่อไทย และพรรคร่วมรัฐบาลอีกด้วย แม้นายกเศรษฐาไม่เห็นค่าก็ไม่เป็นไร แต่ทักษิณแพทองธารให้เกียรติก็พอแล้วใช่ไหมมาดามแจ๋น